คนลาวแห่ผุดแคมเปญเซฟเงินกีบ แบนเงินบาทดอลลาร์ กำหนดเรทราคาเอง คนลาวผุดแคมเปญเซฟเงินกีบลาว รับแต่เงินกีบไม่รับเงินต่างประเทศ แบนเงินบาทดอลลาร์ กำหนดเรทราคาเอง แก้เงินกีบอ่อนค่า ลดอัตราเงินเฟ้อ เงินลาว คนกังวลเสียโอกาสในประเทศลาว ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ นักท่องเที่ยวหายสำคัญไทยลาว เพิ่งเปิดจองตั๋วรถไฟเที่ยวแรก รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเพ็ญ สาวภูไทตัวน้อยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้แอดก็มีเรื่องราวข่าวคราวมาฝากต้อนพี่น้องอีกแล้วเด้อค่ะ ซึ่งในโลกออนไลน์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจำนวนมาก ได้ผุดแคมเปญเซฟเงินกีบลาว เซฟกีบลาว รับแต่เงินกีบ ไม่รับเงินตราต่างประเทศ หรือหากนักท่องเที่ยวต่างประเทศต้องการใช้จ่ายเงิน ก็สามารถใช้จ่ายได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขคือ ร้านค้าจะเป็นผู้กำหนดเรทราคาใหม่เอง หวังแก้ปัญหาเงินกีบอ่อนค่า ลดอัตราเงินเฟ้อ เงินลาว หยุดการอ่อนค่าเงินกีบที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ เป็นแบบนี้นี่เอง ใครที่กำลังวางแผนไปเที่ยวลาว คงต้องพกเงินกีบติดตัวตามไปด้วย เพราะประเทศลาวถือว่ากำลังประสบปัญหาอย่างหนักหน่วงกับวิกฤตเงินกีบอ่อนค่า โดยเป็นที่รู้จักกันว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างๆ คนลาวบนโลกออนไลน์ ต่างพากันออกมารณรงค์ติดแฮชแท็กเซฟเงินกีบ โดยจะตั้งอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินของร้านค้าที่ถูกกำหนดขึ้นมาเองอยู่ที่เรท 1 บาทเท่ากับ 250 กีบ ซึ่งอัตราแลกเปลี่ยนจริงอยู่ที่ 1 บาทเท่ากับ 700 กีบโดยประมาณ แบนเงินบาทและดอลลาร์ประเทศลาวเสียประโยชน์อะไรบ้าง หลายคนคงตั้งข้อสงสัยว่าการที่ประเทศลาวออกมารณรงค์ติดแฮชแท็กเซฟเงินกีบครั้งนี้อาจจะทำให้ลาวนั้นเสียผลประโยชน์มากกว่า ประเด็นหลักคือขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ และเสียโอกาสในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวหาย ขาดสภาพคล่องในการจับจ่ายใช้สอย โดยเฉพาะผู้ที่ถือเงินบาทเงินดอลลาร์เป็นต้น ไทยลาวเพิ่งเปิดจองตั๋วรถไฟเที่ยวแรก เส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เวียงจันทน์ คำสวาท ยิ่งในช่วงนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเพิ่งได้เปิดจองตั๋วรถไฟโดยสารระหว่างประเทศไทย สปป ลาว เส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เวียงจันทน์ คำสวาท ซึ่งเป็นเที่ยวแรกในวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 คนไทยหลายคนคงต้องกลับมาวางแผนเดินทางกันใหม่ ท่องเที่ยวจะสนุกไหม ต้องคอยห่วงหน้าพะวงหลังอยู่กับการใช้จ่ายในประเทศลาว เปิดเส้นทางรถไฟโดยสารระหว่างประเทศไทย สปป.ลาว เส้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ เวียงจันทน์ คำสวาท ขบวนแรกในวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 เปิดให้ผู้โดยสารจองตั๋วโดยสารได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เปิดให้บริการไปกลับจำนวน 2 ขบวน ประกอบด้วย รถธรรมดาชั้น 3 พัดลม 152 ที่ รถนั่งปรับอากาศชั้น 2 จำนวน 64 ที่นั่ง และรถนั่งและนอนปรับอากาศชั้น 2 จำนวน 30 ที่นั่ง พ่วงไปกับขบวนเร็วที่ 133 เปิดให้บริการเส้นทางอุดรธานี เวียงจันทน์ คำสวาท อุดรธานีไปกลับอีก 2 ขบวน รวมเป็น 4 ขบวนต่อวันอีกด้วย ซึ่งอย่างที่รู้นะคะว่าลาวมียอดหนี้ต่างประเทศในปี 2566 พุ่งเกือบ 2 เท่า เป็น 950 ล้านดอลลาร์ รัฐบาลลาวเลื่อนจ่ายหนี้ อ้างอิงข้อมูลจากสำนักข่าวบลูมเบิร์ก รายงานข่าวช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาว่า ยอดหนี้สกุลเงินต่างประเทศของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตลอดปี 2566 เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าไปอยู่ที่ 950 ล้านดอลลาร์ จนรัฐบาลต้องขอเลื่อนการชำระหนี้ออกไปอีกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ หรือ GDP นั่นเองค่ะ กระทรวงการคลัง สปป.ลาว เปิดเผยยอดชำระหนี้ในสกุลเงินต่างประเทศเพิ่มขึ้น จากเดิมในปี 2565 อยู่ที่เพียง 507 ล้านดอลลาร์เท่านั้น ทั้งหมดทำให้รัฐบาลลาวต้องขอเลื่อนการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยจำนวน 670 ล้านดอลลาร์ของปี 2565 ออกไป ค่าเงินกีบอ่อนค่าเป็นกังวลในหลายประเทศ หลายประเทศกังวลว่าสกุลเงินกีบของลาวจะเสื่อมค่าลงอย่างต่อเนื่อง โดย สปป.ลาว มีหนี้ในสกุลเงินดอลลาร์สูงถึง 59% ของปริมาณหนี้ต่างประเทศทั้งหมด และตลอดปี 2566 ค่าเงินกีบอ่อนค่าลงไปแล้ว 31% เมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็อย่างที่รู้ๆ กันนะคะว่าในปัจจุบันเงินกีบลาวอ่อนค่ามาก จึงทำให้เกิดเป็นกระแสที่คนลาวผุดแคมเปญเซฟเงินกีบ แบนเงินบาทดอลลาร์ กำหนดเรทราคาเอง เพื่อหวังให้เงินกีบแข็งค่ามากขึ้นค่ะ และเพื่อนๆ พี่ๆ FC คนไหนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ ค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี บ๊ายบาย